สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาหายามลอบนำห้วยครับพี่น้อง ก็ พอได้อยู่ได้กินนี่หรอกครับเช้านี้บ่หมานไปได้หรอกครับพี่น้องพอได้ป่นได้แจ่ว นี่ก็ถือถืออยู่พี่น้อง ปลาคอครับผมกับเต่ากับบักหอยกับ ปลากระเดิดพี่น้อง บ่ได้ทายครับพี่น้อง ฟังเอ้ฟังหวยมันสั้นครับ เลยยามมาได้สี่หารอบแล้วพี่น้องสี่หารอบสี่หาหลังแล้วครับ ครับ พอได้อยู่ได้กินนี่ดอกพี่น้อง ได้ปลาดุกใหญ่มาตัวหนึ่งครับกับปลาคอกับปลาเข็ง ปลาหนานี่บ่บ่ถือดีขึ้นหนาแรงพี่น้อง เพราะว่า น้ำมันก็หลายเนี่ยแล้วก็ ปลามันก็กระจายไปแล้วพี่น้อง น้ำไหหน้าเนี่ยน้ำห้วยใต้ห้วยเทิงเนี่ยครับผม แต่ว่าก็มาใส่กับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้องพ่อได้ป่นได้แจ่วครับยามเช้า ครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนี่ดอกพี่น้อง หลังนี้ก็ถือปลาคออยู่พี่น้อง ตัวใส่กำลังพ่อป่นครับผม ฝน ตกบ่แห้งดอกพี่น้องพอลิ่นๆนี่ครับ สองสามมือว่าหั่น เขาก็ยังบ่ทันได้ <laughs> บ่ได้ น้ำปานใดครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งหลาย มื้อแล้วครับผม ยากนำไห้นำหน้าเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเต่านี่ถือดีพี่น้องปล่อยไปหลายตัวแล้วครับเต่า ครับผม พอตัวงามพ่อกำลังพ่อปนพี่น้อง เช้านี่ก็ โอเคแล้วพี่น้องพอได้ป่นได้แจ่วอยู่ ไว้เห็นเชอรี่นี่เสียวไว้ใส่บังลั่นพี่น้องเอาไปถิ่มใส่โอ่งไว้ครับ เป็นถิ่มใส่โอ่งไว้ แล้วก็ ไปใส่บังถ้าใส่บังลั่นพี่น้อง เต่านี่ถือหลายครับพี่น้องนี่ หลังละสามสี่ตัวหลังนี่ถือตัวหนึ่งครับ ปล่อยเพิ่นไปก็แล้วพี่น้อง ปล่อยแล้วก็มาถืออีก เต่าก็ได้ ว่ามีแต้มมีผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกครับเช้านี้มานี่ดอกพี่น้องพอได้ป่นได้แจ่วครับ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินพี่น้อง คือว่าโอเคดอกพี่น้องพอได้ป่นได้แจ่วอยู่เช้านี้ อีสานบ้านเฮาหาอยู่หากินครับพี่น้อง บรรยากาศ ยามเช้าพี่น้อง น้ำห้วย แต่ว่าเขานั่น บ่มีน้ำพี่น้อง หม่องที่เคยมาใส่เบ็ดนั่นครับผม หม่องเคยมาใส่เบ็ดพี่น้อง ผมใส่เบ็ดตะกี้นี่ ทางนี่น้ำเต็มทงเลยเด้อครับ ทางพู้นนี่ ทางพู้นก็น้ำเต็มทงอยู่นี่แห้งหมดแล้วพี่น้อง รอแต่ฝนอย่างเดียวครับผม รอฝนตกพี่น้อง ตกก็ตกบ่แห้งดอก พอดินซุ่มๆนี่แหละพี่น้อง พอแมงอีซ้อนหมุนดีๆครับ พอแมงอีซ้อนหมุนดีๆพี่น้อง ยามใดจะได้ใส่เบ็ด ทางนี้บ่ค่อยมีน้ำพี่น้อง แต่ว่าไปทางอำเภอศีขรภูมินี่ โอ้ น้ำหลายพี่น้อง ผมไปใส่มื้อนั้น แต่ว่าหางปลาก็มีซุแนวปลากันแหละครับผม ไปพี่น้อง เข้าบ้านนำกันครับ พอได้อยู่ได้กินแล้ว ถือว่าโอเคอยู่ครับผม พอได้ป่นได้แจ่วอยู่ดอกเช้านี้ ยามลอบหาอยู่หากินตอนเช้าๆพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ที่รับชมและติดตามครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม